จิตสดใสด้วยมีธรรมประจำจิต ช่วยพิชิตโรคใจให้ห่างหาย แม้พิการก็เป็นเพียงเรื่องของกาย ตราบวันตายสิ้นทุกข์สุขนิรันดร์ วิวัตตะ
ผมนึกเห็นภาพที่ตัวเองกำลังแต่งชุดอาจารย์ แล้วก็กำลังทำหน้าที่สอนนักศึกษา มันทำให้ผมรู้สึกภูมิใจมากว่า ชีวิตของเราเนี่ย ประสบผลสำเร็จแล้ว และจากนั้น ผมก็ตั้งใจไว้ว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเลย เราจะเชื่อฟังผู้บังคับบัญชา โดยไม่โต้เถียง แล้วก็จะขยันทำงาน เพื่อให้งานราชการของเราเนี่ยมันก้าวหน้าสูงขึ้นยิ่งไป
เชิญเลยครับ
พอมีเงิน ผมคิดว่าผมจะปลูกบ้าน เพื่อที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ได้ขึ้นมาจากเรือ เพื่อที่จะมาพักผ่อนในยามแก่เฒ่า ผมจะช่วยส่งเสียน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ จากนั้น ผมก็คิดที่จะบวช แล้วก็จะมีครอบครัว จะได้มีชีวิตที่ดีมีความสุขตราบชั่วนิจนิรันดร สิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ มันคือความใฝ่ฝันของผมในขณะนั้นเอง วันที่ 3 เมษายน พ.ศ. 2522 คือวันที่ผมไม่เคยลืมเลย
การกระโดดน้ำให้เด็กดูหน่อยครับ
ในตอนเย็นวันนั้น ผมได้ไปช่วยอาจารย์อีกท่านหนึ่งสอนนักศึกษาวิชาว่ายน้ำ โดยปกติแล้วเนี่ย ผมเป็นคนที่ว่ายน้ำเก่ง อาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นลูกชาวเรือ แม่น้ำ สายน้ำ มันคือชีวิตจิตใจของผมเอง แต่ผมก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่า สายน้ำอีกเช่นเดียวกัน จะมาหยุดลั้งอนาคตอันรุ่งโรจน์ของผม คอยดูให้ดีนะ คราวนี้ล่ะ ครูจะกระโดดให้พวกเธอดูอีกครั้งหนึ่ง และจะแถมดำน้ำต่ออีก3 นาที ในขณะที่ผมกำลังพุ่งหลาลงไปนั้น เมื่อศีรษะกระทบกับผิวน้ำมันแทนที่ผมจะเงยศีรษะขึ้น ศีรษะกลับพุ่งลงไปสู่ก้นสระ จึงเป็นสาเหตุให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้
กำพลคุณเป็นยังไงบ้าง รู้สึกตัวไหม ตรงนี้คุณไม่รู้สึกตัวเลยเหรอคะ
เจ็บไหมที่ศีรษะเจ็บไหมครับ เจ็บไหม
คุณรู้สึกตัวไหมตรงเนี้ย ไม่รู้สึกตัวเลยเหรอ
แพทย์ที่โรงพยาบาลกลาง
จากฟิล์มที่ได้พบนะฮะ
ได้ตรวจดูอาการของผมแล้ว
เราพบว่ามีการรอยหักอยู่บริเวณกระดูกคอที่
ก็พบว่า
5
กระดูกต้นคอข้อที่ 5 หัก แล้วก็ไปกระทบกระเทือนถึงระบบประสาทไขสันหลัง
ไม่จริงฉันไม่เชื่อกำพล กำพล
เป็นเหตุทำให้ร่างกายของผมเนี่ย เป็นอัมพาต แล้วก็มีอาการชาไปทั้งตัว
กำพล
ได้แต่นอนนิ่งขยับตัวไม่ได้เลย แล้วก็แพทย์ไม่สามารถที่จะรักษาให้หายเป็นปกติดังเดิมได้ และผมก็ต้องพิการอย่างนี้ ไปจนตลอดชีวิตไปจนตลอดชีวิตไปจนตลอดชีวิต
กำพลเป็นยังไงบ้างคะ ดีขึ้นบ้างหรือยัง หายเร็วๆนะคะ
ชีวิตในตอนนั้น ผมมีความคิดอยู่เสมอๆว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวผมทั้งหมดนี้ มันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงจังอะไรเลย มันเป็นเพียงว่า เราได้ฝันร้ายไปเองเท่านั้น เป็นเพียงความฝันของเรา เดี๋ยวเราก็จะตื่นจากความฝันร้ายนี้ ผมเองก็ยังไม่เชื่อแน่ว่านี่คือ เรื่องที่เป็นจริง เพราะว่าความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยไม่ค่อยชัดเจน มันรู้สึกซึมๆเบลอๆคล้ายๆกับคนครึ่งหลับครึ่งตื่นอย่างนั้น ชีวิตผม เมื่อวัยเด็กคุณพ่อเป็นชาวเรือ เดินเรือลากจูงขนข้าวสาร ข้าวโพดจากจังหวัดนครสวรรค์ ลงมาที่กรุงเทพ ชีวิตชาวเรือเนี่ยลำบากมาก ต้องเสี่ยงภัยจากการเดินเรืออย่างในยามมืดค่ำ คุณพ่อเคยบอกผมว่า ในครอบครัวเราเนี่ย ขอให้พ่อและก็แม่ เป็นคู่สุดท้าย ที่จะอยู่บนเรือนี้ พ่อสอนให้ผมรู้จักชีวิต รู้จักหนังสือ ผมอ่านหนังสือออกก็จากโรงเรียนในเรือ ที่มีคุณพ่อเป็นครูใหญ่ และคุณพ่อก็ยังสอนให้ผมว่ายน้ำ สอนให้ว่ายน้ำให้เป็น แล้วให้รู้จักช่วยตัวเองเมื่อเวลาที่ผมได้ตกน้ำลงไป โรงเรียนในเรือ ไม่มีการเปิดเทอม หรือปิดเทอม เขาสอนตามที่พ่อจะสะดวก จนผมอ่านออกเขียนได้ และผมก็ต้องจากคุณพ่อคุณแม่ เรือของเราและก็สายน้ำ พ่อผม ส่งผมไปเรียนที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์บางกรวย โดยเข้าชั้นป.2 ได้เลย เพราะผมเนี่ย ได้ผ่านโรงเรียนในเรือของพ่อมาแล้วครับ ในยามว่าง ของทุกวัน ผมมักจะไปนั่งคอยเรือพ่อ คอยว่า เมื่อไหร่เนาะ เรือของพ่อเนี่ยจะลงมากรุงเทพสักที จะได้มารับผมขึ้นเรือไปกับพ่อ อาจารย์ใหญ่ทวีแสงมา ท่านเป็นครูใหญ่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์บางกรวย ท่านเปรียบเสมือนพ่อคนที่สองของผม ท่านคือผู้ที่ให้ความเมตตา ให้โอกาสและก็แสงสว่างทางการศึกษาแก่ผม ท่านดูแลการกินการอยู่ของผม โดยให้พักอาศัยอยู่ที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แห่งนั้น และด้วยความที่ผมชอบเล่นกีฬา เคยเป็นนักกีฬาของโรงเรียนมาก่อน ท่านจึงได้แนะนำให้ผมเนี่ย ไปเรียนเป็นครูพละ โดยแนะนำให้ไปเรียนปกศ.ต้น ที่วิทยาลัยครูจันทร์เกษม ซึ่งผมก็ยังต้องกลับมาพักที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์บางกรวย วิทยาลัยพละศึกษามหาสารคาม คือที่ที่ผมได้ใช้แขนใช้ขา